วันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ ก็มีแรงมากขึ้น <chuckles>
มีแรงมากขึ้นจากเมื่อก่อน
ใช่ เพราะปกติพี่จะเพลียมาก ไม่อยากตื่นตอนเช้าจะไม่อยากตื่น
อืม จ้ะแต่ตอนนี้คือตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นได้ตื่นได้ค่ะ
อย่างวันนี้ ตื่นแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ค่ะ
นะคะสาเหตุที่พี่มาพบคุณหมอเนี่ย
คือไม่มีแรงปวดหลังมาก
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งก็ปวดถึงหัว
จ้ะ
แล้วก็มันผอมไม่มีแรง พอไม่มีแรงพี่จะเน้นไปเน้นอาหารเสริม เน้นยาสมุนไพร
อืม
ปัญหาที่ตามมาคือโรคไต
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็คือว่าเราแรงน้อยลง
ใช่ค่ะ
เหนื่อยเพลียเราก็เลยพยายามหาพวกอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
พวกสมุนไพรต่าง
ใช่ค่ะ ใครว่าดีอะไรพี่ซื้อหมด
ๆแล้วตอนทานมันเป็นยังไงบ้างอะพี่อาการพวกเหนื่อยพวกอะไรอย่างงี้เราดีขึ้นไหม
คือเหมือนว่าตอนทานมันก็เหมือนว่าเรามีแรงขึ้นอ่ะ
อืม
ใช่
จ้ะ
คือปกติพี่เป็นคนที่ทานอะไรได้น้อยอยู่แล้ว ทานข้าวทานอะไรน้อย
ค่ะ
ก็เลยไปเน้นทางอาหารเสริมเยอะ
ค่ะ
เน้นอาหารเสริม เน้นสมุนไพร ใครว่าอะไรดีพี่ก็รับหมด
อาหารเสริมนี่คือมาจากคนรู้จักหรือว่ามาจากในเน็ตเอ่ย
คนรู้จักมั่งในเน็ตมั่ง รับหมดอ่ะ
อืมแล้วมีวิธีการเลือกพวกผลิตภัณฑ์พวกนั้นยังไงอะคะพี่
ก็ใครว่าดีพี่ก็ไม่ได้แน่นมาก คือบางทีพี่คิดว่ามันเป็นสมุนไพรพี่ก็รับ
อืม
แต่ทีนี้ปัญหาตามมาคือพอไปตรวจทางเคมีตรวจทางระบบเลือดอะ
ค่ะ
ไตทำงานถึงระดับที่3
ก็คือแปลว่าหมายถึงว่าไตเราทำงานหนัก
ใช่ใช่ ไตทำงานหนัก
ค่ะ
หมอบอกว่าถ้าไม่งดหรือไม่หยุดเนี่ย มันอาจจะทำให้ถึงขั้นต้องฟอกไต
ก็คือไตวาย
ใช่ค่ะ
ตามมา
ใช่ใช่ค่ะ
การที่เราดูแลตัวเองด้วยวิธีพวกอาหารเสริมพวกอะไรพวกนั้นนี้กี่ปีอะคะ
พี่ทำอย่างนี้มาเกือบ10 ปีละ
เป็น10 ปีนี่ 10 ปีที่ผ่านมานี่คือพี่ทานทุกวันไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ค่ะ พี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
คือใครว่าดี
ใช่ใช่
ฉันก็ทานลองทานเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วผลที่ได้ตอนนั้นก็คือมันรู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วผิวพรรณอะไรเราเป็นยังไงบ้างอะพี่ตอนนั้น
ไม่ปกติพี่เป็นคนผิวแห้งมากอยู่แล้ว
ค่ะ
ผิวแห้งมากผอมไม่มีแรงอยู่แล้วไง
อืม
คือใครเห็นก็อยากแนะนำว่าอุ้ยตัวนี้ดีนะทำให้อ้วนขึ้นทำให้ดูดีอะไรเงี้ยเราก็อยากไงเราก็ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นความต้องการของเราอยู่แล้ว
อืม
ที่ว่าอยากดูดีอยากอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็เลยอ๋อ บางทีไปคลินิกไปร้านขายยาเนี่ยเขาก็วิตามินตัวนี้ไหม
ค่ะ จ้ะ
วิตามินตัวนี้ไหมตัวนี้เสริมนะพี่ผอมไปนะพี่ต้องเสริมตัวนู้นเสริมตัวนี้อะไรเงี้ย
อืมคือตอนนั้นเราเข้าใจว่าส่วนผสมอะไรต่างๆที่เขาแนะนำมาเนี่ยพอมันเข้าร่างกายไปมันก็จะเป็นอย่างที่เขาพูด
อืม ใช่มันเราคิดว่ามันจะทำให้เราดีขึ้น
ค่ะแล้วตอนเนี้ยที่เราเป็นมาจนถึงทุกวันเนี้ยที่เขาพูดเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นเหมือนที่เขาพูดไหมพี่
มันพี่ว่ามันช่วยได้ชั่วคราวนะ
ค่ะ
แต่ปัญหาตามมาคือเอ๊ะทำไมพี่ปวดตรงบั้นเอวปวดตรงหลังพี่ก็เลยต้องไปหาหมอหมอเขาบอกว่ามันเกิดจากไต
อันนี้ก็คือเป็นมากี่ปีเอ่ยที่เริ่มต้น
ใช่ใช่ ใช่การปวดหลังปวดตรงบั้นเอวเนี่ย
ค่ะ
แต่ก่อนพี่จะใช้วิธีการนวดไง นวดบ่อยๆนวดบ่อยๆเพื่อที่จะบรรเทาแล้วก็กินยาช่วย
อืม แล้วเข้าใจว่าเป็นเกี่ยวเรื่องกล้ามเนื้อปะตอนนั้นที่มันเป็น
ใช่ใช่ ใช่พี่คิดว่าเป็นที่กล้ามเนื้อเป็นที่กระดูกเป็นที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอไปตรวจทางตรวจเลือดดูระบบเลือดระบบไตเนี่ย
ค่ะ
หมอบอกว่าถึงระดับที่3ถ้าไม่ระวังจะถึงขั้นฟอกไต
อืม แล้วเขาบอกเจาะจงมาเลยไหมว่ามันเป็นเพราะอาหารเสริมหรือว่าเพราะยาที่เราทาน
มันรวมทั้งพี่ทานยาหลายอย่างด้วยไง
ค่ะ
ยาที่ว่าเกี่ยวกับ โรคประจำตัวบ้าง คอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ยคือก็ใช้ยาเยอะ
อ๋อคือก่อนหน้านั้นเรามีคอเลสเตอรอลด้วยแล้วก็มีทานยา
ใช่ใช่ยังสูงใช่
นอกจากยาคอเลสเตอรอลเรามียาอะไรอีกบ้างอะพี่ที่เรา ต้องทานตอนนั้น
ยาแก้ปวดยาอะไรนี่พี่ทานตลอด
แก้ปวดหัวเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ปวดหัวบ้างปวดหลังบ้างปวดอะไรเงี้ยพี่ บางทีมันง่ายมันเร็วไง
ค่ะ
ใช่เพราะว่าบางทีเรา ไม่อยากไปหาหมอบางทีก็ใช้ยาช่วยใช้ยาช่วย
มันก็ซื้อง่ายด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันคุ้มไหมพี่กับความง่ายตอนนั้นกับสุขภาพตอนนี้ที่เราแลกกันมา
เออ พี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ที่ว่า คิดว่าตอนนี้มันคงไม่คุ้มมันต้องมากลับรักษาผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงที่เราทำสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนที่มาหาเรานี่เหนื่อยเพลียประมาณไหนพี่
คือพี่ไปทำงานไม่ไหวประมาณ2 วัน
อืม
พี่ถึงต้องตัดสินใจ
ค่ะ ทำงานไม่ไหวนี่คือลุกจากที่นอนไม่ไหวหรือเปล่า
คือไม่ลุกเลย วันศุกร์พี่ไม่ลุกเลยคือพี่ไม่ออกจากบ้านแล้วไม่ลุกเลย
ค่ะ
คือไปไม่รอด
อืมรู้ตัวว่าออกไปก็ไม่มีแรงทำอะไร
ใช่คือเราไม่มีแรงเราไม่มีแรงที่จะไปไง
ค่ะ
แล้วก็เลยไม่ลุกเลยไม่ตื่นไม่ไปไหน
อืม
ก็เลยวันเสาร์ก็เลยให้น้องพามาที่นี่
ค่ะ
แต่พอ เช้าวันอาทิตย์
อืม
เราตื่นแต่เช้าไปปั่นจักรยานเลย
เอาแล้วทำไมวันศุกร์นี่คือยังดาวๆอยู่ทำไม
ปั่นจักรยาน มา ไม่คือไม่รู้เรารู้สึกว่า ไปได้แล้วก็เลยไป
อืม
วันอาทิตย์คือวันรุ่งขึ้นเลยคือวันเสาร์นี่เรามาที่นี่เราจะเจ็บมากนะเจ็บตรงรอยตรงฝังเข็มแล้วก็มีความเจ็บความปวดอะไรเงี้ย เราคิดว่าวันอาทิตย์เรา
ค่ะ
คงจะแคนเซิลคงจะไม่ไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เช้าวันอาทิตย์ เขาเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่6 โมงเช้า
อันนี้ก็คือเป็นปั่นจักรยานอะไรเอ่ยเป็นงานอะไรเอ่ย
พี่ก็จะ เป็นงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพค่ะ
ค่ะก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะวันอาทิตย์วันรุ่งขึ้นหลังจากที่พี่มาที่นี่
อืม ค่ะ
พี่ก็ไป
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือพี่ตื่นขึ้นมาได้
พี่ตื่นขึ้นมาได้ปกติถ้าไม่จำเป็นจริงพี่ไม่ตื่นเลย
เพราะอะไรถึงไม่ตื่นอ่ะพี่
มันไม่มีพลังมันไม่มีแรงอ่ะมันไม่อยากตื่นเพราะเรายังเพลียอยู่ใช่ค่ะ
ไม่อยากลุก
เรายังเพลียอยู่
แต่ว่าวันอาทิตย์คือเราตื่นขึ้นมา
ใช่ ใช่
พอตื่นก็เลยตัดสินใจไป
ใช่ถ้าพูดถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่จำเป็นพี่ไม่ตื่นเลย
มันเป็นอย่างนี้มานานยังอ่ะพี่
นานหลายปีใครเคาะประตูให้ตังค์พี่ยังไม่เอาเลยเพราะพี่ไม่ตื่น
อืม เรานอนอยู่บนเตียงเราก็นอนหลับไหมปกติ
คลินิกนายแพทย์พงศธรสวัสดีค่ะ
คือพี่จะหลับตอนดึก
ค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่ จะเข้าห้องน้ำบ่อย
ค่ะ
มันจะหลับไม่ค่อยสนิทพอเช้าเช้าอ่ะพอหลังจากเราเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยแล้วเราจะหลับต่อเราถึงไม่อยาก
อืม
อะไรนะคะ
ตื่น
อืม
เราหลับเราจะสบายช่วงเช้าเช้ามันจะหลับกำลังสนิทเงี้ยเรายังไม่อยากตื่นพอตื่นขึ้นมาสมมติว่าพี่ตื่นเช้าวันหนึ่งวันนั้นทั้งวันพี่จะเพลียพี่จะไม่มีแรงพี่ก็เลยไม่อยากตื่น
อืม ก็เลยอยากจะ save พลังงานเอาไว้
ใช่ใช่
เหมือนเรารู้สึกว่าเรามีพลังงานเหลืออยู่น้อยอย่างนี้ใช่ไหมพี่อยากจะ
ใช่ใช่
save มันมากที่สุด
ใช่
แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
เออพี่ตื่นแล้วพี่ก็ไป
เราก็เลยตัดสินใจไป
ใช่
จะมา
ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ค่ะติดกันก็ได้หรือว่าอยาก
ก็
ก็ต้องมาก็ได้
พี่ปั่น
อาทิตย์ละสอง
พี่ก็สามารถเข้าเส้นชัยได้ในทันเวลา
ทันเวลาของเขานี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ประมาณชั่วโมงเศษๆมั้ง
กี่ระยะทางเท่าไหร่กี่กิโล
คร่าวๆประมาณ23กิโล คิดว่ามันเป็นประมาณ ครั้งแรกของพี่ในรอบ10-20 ปีนะเพราะปกติพี่ปั่นไม่เกิน3กิโล จักรยานคันเดิม
ปกติอ๋อปกติก็คือพี่เป็นพวก
ใช่ใช่
ของเรามันจะมี
นักปั่นอยู่แล้ว
ใช่ไม่พี่ปั่นออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆพี่ปั่นเยอะไม่ได้
อ๋อ
พี่ไม่
เรามีออกกำลังกายบ้างอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่คือถ้าวิ่งก็ไม่ไหวไงเพราะมันเหนื่อยใช่ไหม
ค่ะ
เป็น
อย่างอื่นคือ
ก็ต้อง
ก็จะปั่น
ยกขึ้นแหละ
เล่นๆสัก2-3 กิโลแล้วก็กลับอะไรเงี้ย
อืม
แต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะที่สุดเท่าที่
ใช่คุณหมอที่แผลตรง
พี่ปั่นมา
ตอนที่ปั่นนี่มันฝืนใจไหมมันเหนื่อยหรืออะไรไหม
สองข้างนะคะคุณหมอตรงคอ
ก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะพี่ก็ไปได้เรื่อยๆใช่ใช่
จนถึงเส้นชัย พอเราถึงเส้นชัยเรารู้สึกยังไงบ้างวินาทีนั้น
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจว่าแล้วเราก็ทำได้นะ
สามารถทำได้ success ในเป้าหมาย
ใช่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 ค่ะ
นะคะงานนั้นมีคนที่วิ่งไม่ถึงเส้นไหมพี่
ได้ค่ะก็จะมีค่า
ก็น่าจะมีนะ
อย่างเดียว
<laughs> แต่ว่าพี่ก็อยู่ช่วงกลางๆไงพี่ไม่ได้เข้าคนแรกๆแล้วก็
จ้ะ แต่ก็ได้เวลาตามที่เขากำหนด
ใช่แล้วไม่ได้เข้าคนสุดท้ายก็ประมาณกลาง
ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกแปลกใจไหมพี่
2,000ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าพี่
ๆก็แปลกใจเหมือนกัน
แปลกใจแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะปกติถ้าพี่จะไปไหนมาไหนเนี่ย อาหารเสริมต้องช่วย อย่างไม่ได้เลยคือ
อืม
ต้องแบรนด์
พี่มาถึงนี่ประมาณสักบ่ายโมง
กับ
อืม
อาหารเสริมที่มันเป็นผสมน้ำดื่ม
ค่ะ คือสักเล็กสักน้อยนิดนึง
คล้ายๆต้องโดบไม่โดบไปไม่รอด
แต่เท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ถึง3กิโลอย่างที่พี่บอก
ใช่ใช่
ถึงจะโดบแล้วนะอันนั้นคือหลังจากโดบไปแล้ว
ใช่ แต่เช้าวันนั้นพี่ไม่ได้ทานอะไรนะแค่ดื่มน้ำเปล่าครึ่งขวดก็ไปเลย
ค่ะ
คืออาหารเช้าที่เขาให้พวกซาลาเปาขนมจีบพี่ก็ยังไม่ได้ทาน
อ๋อ
ยังไม่ได้ทานอะไรนะที่ไปอ่ะ
อืม
ก็กว่าจะได้กินข้าวก็ประมาณเที่ยง
ค่ะ
ไปได้
อืมหลังจากปั่นแล้วเป็นยังไงบ้างร่างกาย
ใช่ ก็ไม่เป็นไรนะก็ยังสบายสบายอยู่
ยังปกติอยู่
ใช่ใช่
อืม
มันก็จะมีเจ็บก้นอะไรเล็กน้อยอะไรเพราะพี่ผอมไง <laughs> คืออาการที่เห็นชัดก็แค่นั้นแหละอย่างอื่นก็ไม่เมื่อยไม่ล้าอะไรก็ปกติ
ค่ะ 23กิโลนี่เป็นระยะทางจากไหนไปไหนอะพี่ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหม
น่าจะประมาณหัวหินชะอำอ่ะ
ประมาณหัวหินไปชาม
ใช่ค่ะ
ไกลอยู่เหมือนกัน
ไกล
ถ้าเป็นรถนี่ประมาณ กี่นาทีอะพี่
ถ้ารถเหรอ
ค่ะ
ก็ประมาณ20-30 นาทีอ่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่นี่คือปั่นจักรยานไปนะคะเราก็ปั่นได้เรื่อยๆวันนี้ความหวังเรากลับมาไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็เริ่มมีความหวังว่าพี่น่าจะ มีพลังมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้พี่จะแข็งแรงมากไง
อืม
ใช่ ตั้งแต่10 ปีมาคือเราทานอะไรได้น้อยลงอ่ะ
ค่ะ
พอมีปัญหาเกี่ยวกับไตยิ่งจะทานอะไรไม่ได้เลยอะมันจะยิ่ง
แล้วตอนที่คุณหมอบอกว่าเราเป็นไตนี่พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่พี่ก็เครียดนะเพราะว่าอันนู้นก็ไม่ให้กินอันนี้ก็ไม่ให้กิน
ค่ะ เขาห้ามทานอะไรบ้างอะพี่
คือโปรตีนเยอะๆก็กินไม่ได้ข้าวก็กินเยอะๆไม่ได้
ค่ะ
แต่คนเรามันก็ต้องกินอ่ะไม่งั้นไม่กินมื้ออยู่ไม่ได้
อืม
พอไม่กินก็ไม่มีแรง
ค่ะ
<laughs> มันทำให้เราไม่มีแรง
แล้วตอนที่ เห็นคลิปปกติพี่เห็นคลิปเราป้าหรือว่ารู้จักเราจากทางไหนเอ่ย
อ่า อ๋อเห็นค่ะเห็นพี่ก็เล่น Facebook นะ
อ๋อจากผ่านจาก Facebook แล้วก็ค่อยเห็น
อ่าใช่พี่ก็เปิดดูใช่ใช่
YouTube
ใช่ค่ะพี่ก็เลยเปิดเข้าไปดู
ตอนดูนี่เป็นยังไงบ้างอะพี่
อืม
ตอนดูคลิปนี่รู้สึกยังไงบ้างตอนที่คนไข้เขามาพูดว่าเอ้ยอาการเขาดีอย่างโน้นอย่างนี้
อืม ก็ถามว่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็อยากลองดูไง <laughs> ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นใช่ไหม แล้วตอนนั้นมีความหวังไหมพอเห็นคลิปของเรา
ก็มีค่ะมีก็เริ่มมีความหวังก็เราต้องลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความหวัง อืม เราได้เปรียบเทียบที่อื่นกับที่นี่กับที่อื่นหรือว่าตรงมาที่นี่เลยตอนมา
ตรงมาที่นี่เลยเพราะว่า พี่ก็ไม่อยากจะเสี่ยงหลายที่แล้วไง เพราะส่วนมากไปตรงไหนก็ให้อัดยาอัดยาอย่างเงี้ยพอรับยาเยอะๆพี่ก็ไม่ไหว
อืม อ๋อแสดงว่าพี่ก็เคยไปศึกษาที่อื่นแล้วก็เคยไปลองรักษาที่อื่น
ใช่ใช่ ใช่ไปทำอย่างอื่นเนี่ยเขาจะให้ยาเยอะไง มันจะเป็นยาเป็นอาหารเสริมก็จะเน้นแต่ให้พวกนี้พี่
อืม
พอกินแล้วคือ คนอื่นเขาอาจจะดีแต่สำหรับพี่มันไม่ได้ไงเพราะว่า พอยิ่งกินพี่ยิ่งปวดหลังพอไตพี่ทำงานหนัก
อืมแต่ตรงเนี้ยที่พี่สนใจของเรา
ใช่ ใช่ใช่
คือของเราเนี่ยไม่ได้มียาด้วย
คือไม่เน้นยาใช่ค่ะ
คือดึงร่างกายคนไข้กลับมาด้วยธรรมชาติของเขาเอง
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้พี่มาฝังเข็มเป็นครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย
ครั้งที่สองค่ะ
ก็คือผ่านแสดงว่าผ่านไปหนึ่งครั้งนะคะเป็นผลของหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะครั้งที่สองพี่กล้ามาคนเดียวเพราะพี่มั่นใจว่าพี่จะไม่เป็นลมพี่จะไม่มีแรงพี่คิดว่าพี่มีแรง ครั้งแรกไม่กล้ามาคนเดียวพี่
<laughs> ครั้งแรกมากับใครเอ่ย
มากับน้องค่ะ
คือไม่ได้มาคนเดียวนะคะเนื่องจากเรากลัวว่าเราจะเป็นลมไป
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กลัวจะน็อกไปอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้มาคนเดียวเลย
มาคนเดียว
ความมั่นใจเป็นระดับไหนพี่เกี่ยวกับการฝังเข็มของเรา
คือตอนนี้พี่มั่นใจ70%
70% นะคะสำหรับการผ่านไปครั้งแรก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ที่พี่ปัสสาวะตอนกลางคืนน่ะพี่
อืม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็น้อยลงนะแต่
ปกตินี่ประมาณกี่ครั้ง
ใช่ปกติไม่ต่ำกว่าคืนละ4 ครั้งจนพี่มีเวลานอนน้อยลงอ่ะ พอหลับสักพักมันจะฝันมันจะอยากลุกอ่ะเพราะมันจะปวด
อืม ค่ะ
ใช่กว่าเราจะหลับอีกมันทำให้เราหลับไม่สนิทหลับไม่สนิทแล้วเราก็
ค่ะ
ไม่อยากตื่นไง
อืม
พอหลับถ้าไม่ครบ2-3 ชั่วโมงอ่ะ เราไม่อยากตื่นบางทีเรา ไม่ได้ตื่น6 โมง7 โมงแล้วเราจะตื่นแล้วเราไปทำงานได้เลยไม่ใช่ไง
ค่ะ
บางทีตื่นขึ้นมาตี 4อ่ะ เราจะต้องนอนต่อ
อืม
ปัญหาตรงนั้นคือมันทำให้พี่ตื่นสาย
ค่ะ
ใช่ เพราะพี่ยังไม่พร้อม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ฝังเข็มไปครั้งหนึ่ง
ก็ประมาณก่อนนอนครั้งหนึ่งแล้วก็เช้าครั้งหนึ่ง ที่ว่า
ก็คือไม่ได้ลุกระหว่างคืน
ใช่ค่ะก็ประมาณ
การนอนดีขึ้นไหมพี่
ก็ดีค่ะก็หลับดี
แสดงว่าตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไปด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะแล้วพอตื่นมาเราก็รับรู้ได้ว่าเราสดชื่นขึ้น
ใช่ รู้สึกหน้าใสขึ้นด้วยนะเออเพื่อนทักเพื่อนทัก
<laughs> เพื่อนทักว่ายังไงบ้าง
<laughs> เพื่อนทักว่าจะทำอะไรมาหน้าใสขึ้นเปล่า
เขาทราบไหมว่าเรามาฝังเข็ม
อืมบางคนก็ยังไม่บอก
แล้วตัวพี่เองรู้สึกไหมตัวพี่เองรู้สึกว่าหน้าตาผิวพรรณเราดีขึ้นไหม
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน ใช่ค่ะใช่
มีพละกำลังมากขึ้นไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่าเพื่อนแปลกใจด้วย
ค่ะ
ที่อยู่ดีๆ
คือปกติเพื่อนจะเซอร์ไพรส์ถ้าพี่ตื่นเช้าเพราะพี่ไม่ตื่นเช้ามาเป็น10 ปีแหละ
<laughs> ค่ะ
ไม่ตื่นเลยถ้าไม่จำเป็นพี่ไม่ตื่นเลย
อืม10 ปีคูณ365วันไป
ใช่
นะคะ
ไม่จำเป็นไม่ตื่นจริงๆนะถ้าไม่ใช่เรื่องจำเป็นสุดๆพี่ไม่ตื่นเลย
อืม
แม้กระทั่งไปทำงานสายพี่ยอมถ้าจะด่าพี่ยังยอมเลย มันไปไม่ได้
อืม
อืมคือข้างในเรามันไม่ไหวใช่ไหม
คือบางทีใช่ บางทีเราไม่กล้าบอกใครเราไม่สบายเพราะว่าเราดูเหมือนคนปกติไง
ค่ะ
แต่มันอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
ที่ใครไม่เป็นก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมพี่
ใช่ เราจะไปบอกเจ้านายบอกว่าหนูไม่สบายนะหนูต้องมาสายงั้นมันคือคนอื่นเขามองเราขี้เกียจนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่เราไปไม่รอดอ่ะ บางทีคนก็มองว่า ทำไมป่านนี้ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคือ
คือใช่ใช่
โรคภัยไข้เจ็บที่มันรุมกินเราอยู่ข้างในมาตลอดถูกไหมพี่
มันใช่
ปกตินี่คือเราเป็นคนขยันทำงานไหมเอาจริงๆเลย
แต่ก่อนอะพี่เป็นคนที่ค่อนแข็งแรงนะพี่ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่งานทุกอย่างที่ทำได้หมดเลย
อืม
หลังจากที่เราเกิดการเจ็บป่วยขึ้น
ใช่พอเราไม่ค่อยสบายแล้วมัน ไม่อยากทำมันมองอะไรมันก็ไม่อยากทำอ่ะ
แล้วณวันเนี้ยที่พี่มาฝังเข็มเป็นครั้งที่สองเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
เป็นไง
พี่คิดว่าพี่น่าจะกลับไปทำงานได้มากขึ้น
อารมณ์เกี่ยวผลกับเรื่องอารมณ์ด้วยไหม
ใช่พี่จะขี้หงุดหงิดนะขนาดกับลูกค้าใช่พี่ทำงานพี่ทำธุรกิจเนี่ยกับลูกค้าพี่ยังกล้าวีนเขานะ
เมื่อก่อนนี้ใช่ไหม อื
<laughs> บางทีพี่ไม่รับเลยนะพี่หมายความว่า
ม ค่ะ
มันเป็นมาจากข้างใน
มันเกิดจากอะไรอะพี่มันเกิดจากสุขภาพเราหรือว่า
ไม่รู้พี่ มันไม่พอใจอ่ะเออมันก็ไม่เข้าใจ
อืม
คือมันเหมือนคล้ายๆกับจะเป็นเมนอ่ะอืมไม่พอใจอ่ะ
อะไรนิดนึงก็
เหมือนที่
ใช่ใช่
ไม่ได้เลยใช่
เหมือนที่เขาพูด
ใช่ใช่
ไหมพี่
ว่าอย่ามายุ่งนะ
อืม
ใช่บางทีเรา
เมนมา <laughs>
บางทีเราก็จะ ไม่เน้นต่อปากต่อคำเราจะเดินหนีใช้วิธีเดินหนี
อืม
ปี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่จะส่งคนอีกคนหนึ่งไปคุยแทนอะไรเงี้ยเราจะใช้ระบบนี้แทนไง
ค่ะ
แล้วการฝังเข็มครั้งนี้มันช่วยพี่ได้ไหม
อืม มันก็ยังไม่ชัดเจนอะนะเพราะว่ามันยังเวลาน้อยอยู่
แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มมีอาการบ่งบอกว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
คือตอนนี้อะพี่อารมณ์พี่ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันอาจจะยังไม่มีอะไรกระตุ้นก็ได้
จ้ะ
ใช่ใช่
อืมคือมันยังไม่ได้มีปรี๊ดมีอะไร
ใช่ยังมันใช่เพราะว่ายัง
อืม
มันยังไม่ชัดเจนอะนะเพราะว่ายังไม่มีตัวกระตุ้นยังไม่มีใครมาแหย่ยังไม่มีใครมาก่อกวนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
บางทีพี่มโนไปเองพี่ยังเครียดนะ
เหรอ
ใช่ คิดว่าคนนี้อะไรเงี้ยพี่เอ้ย
อืม
พี่ก็นั่นอ่ะ
มันเป็นไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตอนนี้พี่มีอาการ
ใช่ใช่ใช่
อืม แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นไหม
บางทีพี่มันเหมือนอะไรอะ มีแต่คนแนะนำให้พี่ไปเข้าวัดอะพี่ก็บอกมันไม่ใช่อะไร
อืม
เพราะเราร้อนเราใจร้อน
อารมณ์ขี้งุนงิดอะไรเงี้ยไปเข้าวัดมั่งสิไปสวดมนต์มั่งสิ
อืมขนาดนั้น
บอกไม่ไปอ่ะ <laughs> ใช่ใช่
เพราะมันร้อนมาก นะคะมันมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก
ใช่ ใช่ อืมอืม
มันก็มาจากความเสื่อมโทรมโรคภัยไข้เจ็บที่มันรุมเราอยู่ถูกไหมพี่
ใช่บางทีไปทำงานแล้วบางทีเราต้องนั่งหลับที่ทำงานเงี้ยมัน
นั่งหลับเหรอ
ใช่บางทีมันเพลียไง
อืม แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างพี่
ใช่ ก็มันก็ยังไม่ชัดเจนอย่างที่ว่านั่นแหละเพราะมันยังไม่กี่วัน
ยังเพลียอยู่ไหม หรือว่ามันอ๋อเหรอคะมันลดลงเหรอพี่
ก็ไม่เท่าไหร่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่า
ใช่
พี่ฝังเข็มไปครั้งแรก
ใช่
แล้วเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้ว
ใช่
อืม
ความประทับใจนี่เกี่ยวกับการฝังเข็มยังไงบ้างคะพี่
อ่า รู้สึกมันมีพลังมากขึ้นนะ
อืม
ก็ชีวิตก็เริ่มมีความหวังอะ
ค่ะแล้วจากตอนดูคลิปที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ใช่
กับตอนเนี้ยดีขึ้นไหม
คือใช่ค่ะเริ่ม70%ใช่ใช่เริ่ม
70% แสดงว่ามากขึ้นกว่าเดิม
ใช่
ไหนพี่ลองบอกคนที่ดูหน่อยสิว่าพี่มีความหวังยังไงอ่ะ
<laughs> พี่มีความหวังว่าชีวิตที่จะต้องสมบูรณ์กว่านี้
ค่ะ
ใช่
หวังมาจากอะไรพี่
ค่ะ คือเหมือนว่าเรา จะแข็งแรงเราจะนั่นโดยไม่ต้องใช้ยาโดยไม่ต้องใช้อาหารเสริมไง
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้ได้ใช่ไหมแต่เราอ่ะมันใช้ไม่ได้
มาพี่ลองมาหมดแล้ว
อืม
ใช่ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรด้วยเลย
คือใช้ได้แต่ว่า มันมา เพิ่มภาระให้กับไตเราไง
อืม
คือเหมือนว่ากินแล้วมีแรงขึ้นแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันปวดหลังทำไมปวดบั้นเอว
แสดงว่ามันมีผล
อืม
ใช่ใช่
กระทบ
เราก็มามองว่าเอ๊ะทำไม มันปวดจัง มันไม่ถูกกับเราหรือเปล่าเราก็เลยต้องไปหาหมอ หมอบอก ถ้าปวดตรงไหนปวดตรงนี้หรือเปล่าต้องตรวจเลือดดูไตนะ เออ
พอตรวจก็เจอเลย
นั่นนะ ยาเยอะ
อืม
สารพัด
พี่ลองบอกเลยคนที่ดูเกี่ยวกับเขากำลังกินอยู่หรือควานหาอาหารเสริมต่างพวกนี้สิ่งที่พี่เจอกับตัวประสบการณ์ที่พี่เจอจริงๆ
อืม ค่ะ จะบอกอะไรดี <laughs> คือบางที มันก็
อย่างวัยรุ่นตอนเนี้ยนะคะที่เขา
ใช่ใช่
จะเล่นเฟซเล่นเน็ตนะคะทุกคนเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเยอะกว่าตอนที่สมัย
อืม
ของเราแต่ทีนี้เนี่ยมันก็
อืม
มีผลเสียมากมายเหมือนกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมเรื่องยาต่าง
ใช่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาชอบใช้ยานั้นมากเลยนะ
ๆอืม
ยาลดความอ้วนอ่ะ
พี่ลองให้ข้อคิดจากประสบการณ์ของพี่
ใช่
ว่าคนมัน
พี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์มันจะเยอะนะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะเยอะเพราะเราไม่รู้ว่าที่โฆษณาอะไรเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วเราควรจะหันมาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ใช่มันต้องเริ่มต้นจากภายในไง
ค่ะ
ต้องดูแลสุขภาพ อาจจะ
อืม
กินอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันความเสื่อมถ้าคนยังไม่เป็นอะไรนะ
ค่ะ
คือจะได้ไม่ต้องไปช่วยไปพึ่งยาไง
อืม
พอถึงขั้นพึ่งยาแล้วอะผลกระทบมันเยอะมากเลย
อืม
มัน ตรงนี้หายคือมาเป็นตรงนี้แทนอะไรเงี้ยใช่
ใช่ มันไม่ได้จบไง
ไม่จบ
มันเหมือนโดมิโนนะคะ
ใช่กินยาหน้าใสแล้วไปปวดตรงโน้นไปตรงนี้แทนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม อันนี้แสดงว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับเราจริงๆนะคะ
พี่ถึงใช่ ใช่ คือผลข้างเคียงมันค่อนข้างจะเยอะ
ฝากให้พี่ถึงคนทางบ้านที่เขามีอาการอย่างเงี้ยพี่
ค่ะเราก็ให้ดูแลตัวเองให้มากขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยา
ก็คือเราต้อง
ใช่ใช่
ลดน้อยลง
ใช่ค่ะ
มาดูแลจากภายใน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ดูแลจากภายในจะดีที่สุด
ถ้าคิดถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะแล้วให้พี่พูดคำอะไรก็ได้สั้นๆพี่จะพูดว่าอะไรคะ
พี่จะมองถึงว่าต้องบำรุงจากข้างในเพื่อความสวยใสสู่ภายนอกค่ะ
อันนี้คือคำที่นึกถึง
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ ต้องเน้นยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ